วิดีโอนี้นะครับผมจะพูดเรื่องการสร้าง component ขึ้นมาใช้เอง อย่างเช่นนี้ครับนี่ component drop down เห็นไหมครับ เราจะสร้างมันขึ้นมาแล้วดึงมันเข้ามาใช้เลย ไม่ต้องเขียนใหม่อ่ะ อย่างเช่นว่าคุณทำเว็บมาสักอันหนึ่งแล้วเอา คุณไปรับทำระบบมานะครับ อันหนึ่ง ระบบคุณเนี่ยมันมีหน้าจอ มีการกรอกอะไรไม่รู้สารพัด เป็นตารางก็มี เป็น dropdown เป็น text box นะครับ มีปุ่ม save ก็ว่าไป แต่ละส่วนนี่คือ component ครับ เราจะไปโหลดมาจากไฟล์ไฟล์หนึ่ง นี่ก็มาจากไฟล์อีกไฟล์หนึ่ง component เราทำให้ระบบเราเนี่ยสามารถ reuse หรือสามารถนำโค้ดเดิมกลับมาใช้ใหม่ได้อีกนะครับทำให้ประหยัดเวลา ในการพัฒนาระบบ อ่ะมาดูวิธีการกัน ก็ นะครับสร้างไฟล์ ผมจะสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาก่อน ชื่อว่า component เติม s เอาไว้เก็บ component เรานะครับ component ก็คือส่วนประกอบ เฮ้ย สร้างผิดที่หรือเปล่า เอาใหม่ มาแล้ว ผมไปสร้างไว้ไหนเมื่อกี้ ไม่รู้นะครับ โอเค ผมจะสร้าง component ที่ 1 นะครับทำเป็น JSP ผมตั้งชื่อว่า DDL product DDL group product เอาชื่อนี้แล้วกันนะครับ จะทำเป็น drop down มีรายการตัวเลือกครับ เลือกหมวดสินค้า มีอุปกรณ์กีฬานะครับ ถ้าผมพิมพ์ผิดก็อย่าไปถือสาครับ เครื่องเสียง สมมติผมมีสัก3หมวดแล้วกัน หนังสือ ทีนี้ผมจะสร้างมาอีกเพจหนึ่ง เพื่อดึง component ไปใช้ ตั้งชื่อว่า component app ตั้งชื่อว่า component app นะครับ กดปุ่ม finish ผมก็จะสร้างหน้าจอ ว่า หมวดสินค้าปุ๊บ ผมก็วางสะพานไว้ DDL Group Product ขึ้นบรรทัดใหม่ไว้ รายการสินค้า DDL Product มีบัตทอนอยู่ปุ่มหนึ่งครับ ส่งข้อมูลครับ มีข้อความว่าส่งข้อมูล ผมจะรันหน้าจอนี้ให้ดูก่อน มันก็มีแค่นี้ใช่ไหมครับ ทีนี้ เราจะไปดึง component เมื่อกี้เรามาลงตรงนี้ ดึง component มาลงตรงนี้ มันจะเป็น dropdown นะครับ เมื่อเพจ โหลดขึ้นมาผมก็จะดึงเลย เอามาลงตรงนี้ เข้าไปในโฟลเดอร์ component แล้วไปหาไฟล์ชื่อ ddl group product.jsp ของเรา เราก็จะได้ component มาลงแล้วนะครับ มาแล้วครับ นี่ ง่ายไหมครับ <laughs> เราอาจจะทำเป็น table เป็นอะไรก็ได้ทีนี้ จุดสังเกต component เราไม่มีชื่อนะครับ เพราะฉะนั้น ผมจะตั้งชื่อให้มัน id คือ param.id name คือ param.id นะครับ มีการรับ id จาก parameter เพราะฉะนั้นตอนเราโหลดมันเข้ามา เราก็จะต้องส่ง id ว่า ddl ตั้งชื่อให้มันนะครับ group product ตั้งเป็นอะไรก็ได้นะครับ ตั้งเป็นอะไรก็ได้ แต่ว่าผมอยากจะตั้งชื่อนี้ ให้มันสื่อความหมาย มาดูกันปุ๊บ จิ้มดูปุ๊บ นี่ครับชื่อ id ddl group product เดี๋ยวในวิดีโอถัดไปครับ เราจะมีการเลือกสินค้าปุ๊บ แล้ว dropdown อีกอันหนึ่งครับ มาตรงนี้ จะกรองข้อมูลตามการเลือกของตัวนี้ เรียกว่าการทำ multiple drop down list ซึ่งจะเป็นวิดีโอถัดไปนะครับ เดี๋ยวพบกันอีก